สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชิตากะสิมาเลาะป่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ เอาขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้ะ แม่นเห็ดอีหยังค่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังเนี่ย คอมเมนต์เข้ามานี่ เห็ดตะปูบ่ แม่ชิตาฮู้แต่ว่าเห็ดตะปู แต่มันกินบ่ได้ดอก คิดว่าเนาะ คิดว่ากินบ่ได้เนาะค่ะ คิดว่ากินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ แม่ชิตาสิเก็บเล่นซื่อๆดอก <laughs> แต่แม่ชิตาสิมาพามาเลาะอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะ อีกป่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อวานเนี่ยออกจากป่าบ่ได้เนาะค่ะ ออกจากป่าบ่ได้ ไปติดโคกผีป่าช้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็จะไปเฮ็ด ไปเหยียบเครือเขาหลงหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่แม่ชิตาเป็นคนดี แม่ชิตาก็วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณบิดรมารดาให้ปกปักรักษาให้เอาออกมาเนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาก็ออกมาได้เนาะค่ะเนาะ เพราะแม่ชิตาก็บ่ได้ลบหลู่ดอก แม่ชิตาเอาไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าในป่าในหยังเนาะค่ะเนาะ ป่าช้าก็แปลนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่น แต่ก่อนจะเป็นป่าช้าเนาะค่ะ เป็นป่าช้า เดี๋ยวนี้เพิ่นปอเต็กตึ๊งเพิ่นก็มาล้างป่าช้าสะอาดสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาล้างป่าช้าแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนเป็นป่าช้า คนสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เอาขึ้นเมรุหมดเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นป่าช้าเก่า แต่ว่าก็เพิ่นก็จะมีความขลังของเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าอาจจะแปลนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่มีคนเข้าไปเนาะค่ะ เพราะว่าเข้าไปแล้วเขาจะหลงนะคะ อาจจะไปเหยียบเครือเขาหลงหรืออีหยังก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็เผานะคะ ว่าคนตายสมัยก่อนก็เผาในที่นั่นเนาะค่ะเนาะ ในเผาในที่นั่น แต่แม่ชิตาก็บ่ได้ไปลบหลู่อิหยังเพิ่นดอกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปลบหลู่อิหยังเพิ่น แต่ว่าไปยามใดก็หลงยามนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> เห็ดตะปู แม่ชิตาฮู้อยู่ว่าเห็ดตะปูเนาะ จะเอาเพิ่นไว้นี่ นี่ผักขะแยงเนาะค่ะ ผักขะแยงในป่านี่ก็จะมีผักขะแยงหลายอยู่ค่ะ ป่านี่ ผักขะแยงกับผักอีฮีนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ฝนตกลงมาแฮงๆพี่น้อง นี่ ผักอีฮีนกับผักขะแยงเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผักอีฮีนเนาะค่ะ สีม่วงๆเนาะค่ะเนาะ เป็นผักอีฮีนเนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักขะแยง อันลูกขอไปกินเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเนาะจ้ะเนาะ นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี่ นี่เนาะจ้ะ นี่ หลายหลายเนาะ ผักขะแยงเนาะค่ะพี่น้อง ในแม่ชิตาสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่อีกป่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะอีกป่าหนึ่ง พอแม่ชิตาไปทำธุระมาแม่ชิตาก็สิผ่านมานี่ <laughs> เดี๋ยวแม่ชิตาก็สิขึ้นกรุงเทพแล้ว <laughs> ก็สิบ่ค่อยมีเวลามาถ่ายให้เบิ่งปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อันนึงอาจจะไปทำงานเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ผักขะแยงเนาะค่ะน้ำนะฝนตกมาแห้งคักเนาะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ ผู้ใดยังบ่ฮู้ว่าเมชิตามีฝาแฝดกับฮู้ซะเด้อค่ะเด้อว่าคลิปก่อนอาจจะเป็นพี่สาวเมชิตาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคลิปหลังอาจจะเป็นตัวเมชิตา เนาะถ้าบ่รู้ก็ถามเนาะค่ะบ่ต้องสรุปเองเนาะค่ะว่า อันนี้คุณต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้คุณต้องเป็นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นเนาะค่ะ มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ แม่นแต่ถามเมชิตาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จากบ่ได้คิดอีหยังมากมายหรอกค่ะ คือ เราเป็นเพื่อนกันก็ต้องเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเป็นเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อน ถึงจะดีจะเลวก็ต้องเป็นเพื่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ จะเพิ่งสรุปเพียงเทวาเห็นหน้าตาเนาะค่ะเนาะอาจจะไม่ใช่เมชิตาตัวจริง หรืออาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่เนาะค่ะ เพราะว่า เมชิตามีฝาแฝดเนาะค่ะ ว่าพี่เพิ่นทำก่อนแล้ว ทำก่อนแล้วเมชิตากะ ลงมาจากกรุงเทพกะ มาสืบสารเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ล่วงลับไปแล้วบ่จะกล่าวถึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราจะไม่พูดถึง เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเป็นยังไงกะ ให้แม่เบิ่งเมชิตาตัวจริงเนาะค่ะเนาะอย่าไปสรุปเอง เมชิตาบ่ชอบค่ะ คนเราคบกันไม่ได้คบที่ หน้าตาเนาะค่ะคบที่การกระทำเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง <laughs> งามงาม งามงาม เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้มิชิตาก็สิขึ้นกรุงเทพแล้วค่ะ ก็จะไปทำงานเมืองเก่าเนาะค่ะ ไปทำงานอยู่ที่เก่าเนาะค่ะเนาะ ไปทำงานอยู่ที่เก่า เพราะว่าเพื่อนก็จะเปิดให้รถเดินแล้วเนาะค่ะรถเดิน แต่แม่ชิตากะสิได้ขึ้นไปทำงานในกรุงเทพเนาะค่ะ นี่ มาคนเราก็ต้องทำมาหากินเนาะค่ะเนาะประมาณว่า อาจสิมาวางใน YouTube อย่างเดียวมันบ่ใช่เนาะค่ะ YouTube มัน ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะเป็นส่วนหนึ่งเป็นแบบว่าอะไรอะ เป็นแบบว่ารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะ ห้ามบ่แม่นว่าสิ มาวางแต่ YouTube เนาะค่ะเพราะว่า บางที ยอดซับยอดอาจจะบ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เฮาก็ต้องเฮ็ดงานเสริมไปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานเสริมไปเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้น อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เราได้มาง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เราต้องทำงานเนาะค่ะเนาะ ผักติ้วเนาะ ผักติ้วแดง ต้นบกเนาะค่ะ เมชิตาก็อยากสิอยู่ฮอดไอ้หลังปีใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าจักจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าอาจสิไปหลังปีใหม่หรือว่าอาจสิไปเร็วๆนี้เนาะค่ะ ไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเมชิตา พื้นฐานเมชิตาอยู่ในกรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ พื้นฐานเมชิตาอยู่กรุงเทพฯค่ะ ทำงานในที่สมุทรปราการเนาะค่ะ สมุทรปราการ สมุทรปราการบ้าง รังสิตบ้างเนาะค่ะเนาะ เป็นพนักงานเนาะค่ะ เป็นพนักงาน อาจจะไม่เปิดเผยเนาะค่ะ เป็นพนักงานอีหยังอาจจะบ่เปิดเผยเนาะค่ะเนาะ ว่าอันเพิ่นเปิดให้รถแล่นเนาะค่ะ เมชิตาค่ะ สิได้ขึ้นกรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ สิได้ขึ้นกรุงเทพฯ นี่ผักอีฮีนเนาะพี่น้อง นี่เต็มอยู่เด้พี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้ ดงผักอีฮีนทางนั้นเนี่ยนะ เนี่ยผักอีฮีนทางนั้นเนี่ย เนี่ยเป็นป่าเลยจ้ะ เป็นป่าเลยจ้ะเนี่ย เห็นปะ เป็นป่าเลย นี่เมชิตามักแบบนี้ เนี่ยเป็นป่าแล้ว ดงผักอีฮีนทางนั้นเนาะค่ะ นี่ นี่เต็มอยู่ เดี๋ยวเพิ่นออก ดอกเพิ่นจะเป็นสีม่วงเนาะค่ะ ดอกเพิ่นจะเป็นสีม่วง อุ้ย หอมคักพี่น้อง เห็นปะ หลายคักเด้พี่น้อง เนี่ย พุ้นน่ะ เป็นป่าอยู่ นี่ นี่ป่านี่หลาย หลายคักเนี่ย เนี่ยป่านี่หลายคักพี่น้อง เนี่ย ผักอีฮีนทั้งนั้นเนี่ย เนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง ผักอีฮีนทั้งนั้นเนี่ย พี่ตาบ่ได้ตั๋วเด้ ผักอีฮีนทั้งนั้นเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย เป็นป่าอยู่ เพิ่นอาจสิม่อมแม่ม เพราะว่าฝนตกลงมาใหม่ๆเนาะค่ะ อาจสิม่อมแม่ม อาจสิเห็นบ่สนัดจัง เนี่ยเป็นป่าเลย ผักอีฮีนเลย ไม่ใช่ผักอีฮีนสิ อุ้ย ว่าแตะโดนผักขะแยง อุ้ย ลำผิดกว่านี้ละ ผักขะแยง โอ้ย ข่อยลำผิดก่อน <laughs> เป็นผักขะแยงเนาะค่ะ เป็นผักขะแยงทั้งนั้นเนาะค่ะ เห็นบ่ เป็นป่าเลยนะ เป็นป่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวเวลาเขาออก เขาจะออกดอกงามๆเนาะพี่น้อง นี่ ผักขะแยงเนาะค่ะ โอ้ เมชิตาลำผิดผู้ใดเนาะ เสียงผู้ใด นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นป่าเลยเนาะค่ะ เป็นป่าเลย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยเต็มเลยนะ ผักขะแยงเนาะค่ะ มันเป็นป่าเลย หลายๆ ป่านี่ ป่านี่หลายเนาะค่ะเนาะ ป่านี่หลาย นี่ สิให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ ผักขะแยงทั้งนั้นเนาะค่ะ หอมๆ เนี่ย เดี๋ยวเวลาเพิ่นออกดอกนะ ฝุ่นเต็มเลยเนี่ย ผักขะแยงทั้งนั้นเนาะค่ะ เวลาเพิ่นออกดอกเพิ่นจะงามมากเลย สีม่วงนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ออกดอกเป็นสีม่วงค่ะ นี่ผักขะแยงทั้งนั้น เนี่ยน้องนี่มีแต่ผักขะแยงเนาะ สิถ่ายให้เบิ่งเลยผักขะแยง <laughs> นี่ผักขะแยงนะคะ ผักขะแยงทั้งนั้นเนาะค่ะ ผักขะแยง แม่ชิตามาอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะ จอดรถไว้ถนนนะ ได้ยินเสียงรถป่ะพี่น้อง พวกเพิ่นก็จะมาเก็บเห็ดมั้ง <laughs> มาเก็บเห็ดมั้ง แต่ว่าแม่ชิตาสิบ่เข้าไปทางพุ้น เพราะว่าเดี๋ยวไปหลงโคกผีป่าช้าอีกเนาะ หลังโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ หลังโรงเรียน จะมีโคกผีป่าช้าเก่าเนาะค่ะ ผีป่าช้าเก่า ก็จะออกมายากเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เห็นบ่หลายๆ นี่บ่ มีแต่ป่าอันผักขะแยงทั้งนั้นนะ ผักขะแยงทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมาเก็บเห็ดเก็บอีหยังเพิ่นเนาะ เพราะว่าแม่ชิตาบ่รู้ว่าเห็ดอีหยังดอกค่ะ นี่ไปทางพุ้นก็ จะไปทางพุ้นก็จะเป็นโคกผีป่าช้า แต่แม่ชิตาบ่ไป <laughs> แม่ชิตาบ่ไป เข็ดแล้ว มื้อวานก็เข็ดแล้วเนาะค่ะ เข็ดอีหลี <laughs> ก็เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะ เดี๋ยวหนูมาถ่ายให้เบิ่งเนี่ย เครือเถาวัลย์นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เครือเถาวัลย์เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หมวก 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 เครือเถาวัลย์เนาะค่ะเนาะ นี่ สาธุเด้อ ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ผู้ข้ามาถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยเนาะค่ะ นี่ นี่ งามงามพี่น้องนะ เพิ่นจะเป็นอีหยังก็บ่รู้เนาะ เป็นคล้ายๆ แบบว่าเหมือนไดโนเสาร์เนาะค่ะ เหมือนไดโนเสาร์ เหมือนแบบหางไดโนเสาร์เนาะค่ะ คือหางไดโนเสาร์เพิ่นจะเกิดอยู่จอมปลวกเนาะ ขอสามารถเด้อค่ะเด้อ ลูกบ่ได้ นี่เนาะค่ะ เพิ่น นี่ตาบ่ได้ว่าเด้อค่ะ เป็นดงที่พิศวงมากเนาะค่ะเนาะ ดงที่พิศวงมากเนาะค่ะเนาะ แต่แม่ชิตาสิบ่เข้าไปหรอก เพราะว่าอีกจักหน่อยก็จะเป็นโคกผีป่าช้าเนาะ ดินแดนแห่งพิศวงเนาะค่ะ ลี้ลับมาก แม่ชิตาเข้าไปแล้ว แม่ชิตาก็ออกมายากเนาะค่ะเนาะ มื้อวานออกมายากค่ะเนาะค่ะ แม่ชิตาก็สิเลาะแทะแค่นี้ แม่ชิตาก็สิกลับไปเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ถ้ามีหมู่ที่เข้าไปได้ ถ้าผู้หญิงคนเดียวเข้าไปก็หลงเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นดงพิศวง เป็นดงของความลี้ลับความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาก็บ่กล้า บ่กล้ากล่าว บ่กล้าเว้าให้เพิ่นดอก เพราะว่าหนึ่ง ความลี้ลับเนาะ ต้นกระบกเนาะค่ะ ต้นกระบกนี่บ่ พี่น้องเห็นต้นกระบกบ่งาม <laughs> ต้นกระบกหมากดกๆ พี่น้อง ที่ตาไทย ขอโทษเด้อค่ะเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง นี่ค่ะ หมากกระบกเนาะค่ะ หมากกระบกหลายหลาย แม่ชิตาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ หมากกระบก นี่เนาะค่ะ แม่ชิตาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หมากกระบกเนาะค่ะ หลายหลาย ดกมากเลย ดกมากเลย นี่หมากกระบกนะคะ นี่ ดกคักนะคะ ดก ดกคักเนาะ หมากกระบุกเนาะค่ะ ดกคัก นี่หมากกระบุก หมากกระบุก นี่ดกคักเนาะค่ะเนาะ ดกคักเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ชิตาสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ดกคักหมากกระบุก นี่คือหมากกระบุกนะคะ ดกคัก นี่คือหมากกระบุกนะคะ นี่ ดกคักเนาะค่ะ อันนี้แม่ชิตาไม่ได้ลบหลู่นะ แม่ชิตาบ่ได้ลบหลู่ แม่ชิตาสิซี้บอกให้พี่น้องเบิ่ง ทางนี้คือไปป่าช้าเนาะค่ะ ทางนี้คือไปป่าช้า แม่ชิตาสิบ่ไปเนาะค่ะ แม่ชิตาสิบ่ไป เพราะว่าแม่ชิตาเคยหลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอสมาเด้อ บ่ได้ลบหลู่เด้อค่ะเด้อ แม่ชิตาสิบ่เข้าไปเนาะค่ะ ทางนี้คือไปป่าช้านะคะ นี่แม่ชิตาสิถ่ายเบิ่ง บ่ได้ลบหลู่เด้อ ขอสมาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ขอสมาเด้อ ทางนี้คือไปป่าช้าเด้อค่ะ นี่ แม่ชิตาสิบ่ไปเนาะค่ะ แม่ชิตาสิบ่ไป แม่ชิตาเคยไปหลงแล้ว นี่ไปทางโรงเรียนนะคะ บ่ได้มาลบหลู่เนาะค่ะ อันนี้ต้นกระบุกเนาะ ต้นกระบุกเนาะค่ะ หมากกระบุกกระดกดกเนาะพี่น้องเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง หมากกระบุกดกดก นี่แม่ชิตาสิบ่ไปเนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาสิบ่ไป เข็ดแล้วบ่ได้มาลบหลู่ดอกค่ะ เพราะว่าอาจจะไปเหยียบเครือเขาหลง หรืออาจจะไปทำอะไรก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่แม่ชิตาสิบ่ไปเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องอยากเบิ่งเนาะ ธรรมชาติ นี่ธรรมชาติ เห็นบ่หมากกระบุก เนี่ยเต็มลูกกระบุกเนาะค่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้ามาถ่าย หรือก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาถ่าย นี่ ทางนั้นเป็นป่าช้า แม่ชิตาสิบ่ไปเนาะค่ะ นี่ ทางนี้คือเข้าป่าช้านะคะ ป่าช้าเก่านะคะ บ่ได้ลบหลู่ป่าช้าเก่าเนาะ ทางนั้นไปป่าช้าเก่าเนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาสิบ่ไป แต่แม่ชิตาขอสมา แม่ชิตาบ่ได้ลบหลู่นะคะ ขอสมา ขอโทษ ขอโทษที่ลูกเฮ็ดอีหยังบ่ถูก หรือว่าลูกเฮ็ดอีหยังกำล่วงเกินเนาะค่ะ นี่หมากกระบุกเนาะค่ะ อาจจะหล่นเนาะค่ะ อาจจะหล่น หล่นเต็มเลยเนาะค่ะ หมากกระบุกเนาะค่ะ นี่คือต้นกระบุกนะ ต้นกระบุก นี่ เห็นบ่พี่น้อง ต้นกระบุกเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ร่ำๆรวยๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า